Lifestyle by tan สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าทานมีกิจกรรมพิเศษนะคะ โดยการมาสร้างบุญสร้างกุศลที่อำเภอท่าตะเกียบค่ะ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นไปชมกันค่ะ
เรามาทำกัน
วันนี้มาเจอนุนุ Channel นะคะโดยบังเอิญนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้โดนบังเอิญหรอกก็คือนัดกันมาแหละค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่พวกเรานะคะ มาร่วมกันสร้างพุทธสถานธรรมนะคะ ที่อำเภอท่าตะเกียบนะคะ ไม่ใช่มีแค่พวกเรานะคะ มีอีกประมาณ10กว่าท่านนะคะ ที่วันหยุดวันนี้เราอาศัยวันหยุดนะคะ
จ้ะ
เรามาสร้างพุทธสถานธรรมให้เสร็จนะคะ ให้เสร็จสมบูรณ์เสร็จก็จะเป็นความโชคดีของชาวท่าตะเกียบนะคะ มีห้องพระมีพุทธสถานธรรมได้ศึกษาธรรมกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
ท่าตะเกียบ เราทีมผู้หญิงก็ทำหน้าที่แม่ครัวค่ะ บ้าน เก็บผัก สวยมาก
ผักสวยผักปลอดสารพิษนะคะ
ผักสวย ทุกๆที่เลยนะคะที่พวกเราไปสร้างบุญสร้างกุศล
สวยมากเลยอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือในพื้นที่เขตของจังหวัดชลบุรี เราไปด้วยแรงใจแรงกายเป็นทานนะคะ
บังคนถ่าย
ไม่มีค่าจ้างใดๆทั้งสิ้นนะคะ
บังคนถ่าย
ผักตรงนี้นะคะ อาจารย์ท่านปลูกไว้
วันนี้เรามากินผักค่ะวันนี้
เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ใช้ น้ำหมักสังเคราะห์แสงรสค่ะ ซึ่งผักสวยงามมากๆเลยไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้นค่ะ
กอสวยๆเลือกเอากอใหญ่ๆเรามีสิทธิ์เลือกก่อนวันนี้
อืม
กอใหญ่มาก
กอใหญ่มากเลยค่ะ อุ้ยอาจารย์ปลูกผัก
เอามาอยู่เราไปซื้อ
สลัดกำลังขึ้นเลยเนาะ ผักสลัด
มาสดๆนะอยู่ไหนเป็น
ใช่ไหม
อาจารย์ปลูกผัก
นี่
อืมเลิศ
ทางมาซื้อน้ำมาเดี๋ยวเราหาแล้วเป็นขยำอย่าเอาไหม้นะมันขม เอาฮะ อย่าเอาไฟแรงดิ อย่าเอาไฟแรงดิมันไหม้อะน่ะ
อันนี้จะไปทำเมนูอะไรอ่ะ
อันนี้คือจิ้มน้ำพริกค่ะ
อ๋อไปจิ้มน้ำพริก
พอแล้ว
ไปหนูไปล้าง
ฟัง
อ่ะ มันมีมะนาวมาแล้วแหละตั้ง5-6 ลูกแต่ว่ามันจะไม่พอใคร
ทีมแม่ครัว ทีมแม่ครัว
คะ แม่ครัว ขยำก่อน
ทีมแม่ครัวค่ะ แม่ครัวหัวป่า
ไม่ต้องถ่ายรูปเลย
วิดีโอค่ะ
อยากกินมะขามอ่ะตำมะขามกินกันไหม
ต้นหลังบ้านแกมันออกยัง
ใช่ใช่ มันน่าจะหมดไปแล้วเนาะ
เอาเห็นพร้อมก่อน
อ้าว เตรียมตัวทำงานแล้วฟากโน้นอ่ะ ต้องเอาน้ำดองอ่ะไปตั้ง อะไรรู้ไหมไปล่อ
เอาแมวข้าวเหนียวเหรอ
พอโดนปุ๊บก็ทำงานไม่หยุด น้ำเมา
ข้าวเหนียวมีเด้อทางในเออ
เต็มแล้ว
ข้าวพอไหมคะข้าว
กินเยอะๆนะคะ
ต้องใช้แรงใช่ไหม
ทานเสร็จก็ไปนู่นค่ะ
ยกปูนต่อ
ยกปูนจ้ะ มาทานข้าวค่ะ
ตัวเองไง
นุชนุช Channel
บอกตัวเองนั่นแหละ พี่นุชจ๋านั่งใกล้ฟาดจะปาดหน่อย ลืม เอาอีกแล้วบอกว่าให้ขี่รถเข้าตลาดใหม่ไปซื้อมะละกอใหม่มานุ่นบอก
กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน กินทั้งมัน กินทั้งเผือก กินทั้งติดทั้งเหงือก กบพูดดิ
อร่อยไหมอ่ะกินให้มันแล้วน่า
เอาพูดดิ
อร่อย
เดี๋ยวมื้อเที่ยงจะออกมาไปไป
อร่อย
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making.
ก่อนที่ทีมแม่ครัวจะเริ่มอาหารในมื้อต่อไปนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมสวนกันค่ะ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันนะคะ
น้ำมะพร้าว
We've got us tangled, caught in what's
มะพร้าวอ่อนหรือมะพร้าวแก่
eyes.
เออมะพร้าวอะไรอ่ะ
Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine.
ใจเย็นค่ะ เพิ่งได้ครึ่งสวนค่ะ
You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now.
ไอ้มัน คือ เอาตัดลงมาสักเท่าไหร่
Don't need any timeline to prove that this is my life.
ก็จะได้กิน
I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you
โอ้ย ตอน นี้
see me now, see me now, see me now.
น้า โสก็กำลังหั่นมะพร้าวใหญ่เลยนะคะ
Don't need any timeline to prove that this is my life.
ดูท่าหั่น เขาซะก่อน
I can see it now, see it now, see.
ล่วงไปแล้วนะครับ มีเม็ดพริกไทยด้วยเหรอ
เตงเราไม่ได้เอาหลอดมา
อ้าว ไม่ได้เอาช้อนมาด้วย
เออ ไม่ได้เอาช้อนมาด้วย
อ้าว เอา
จะได้กินแล้วเนี่ย
เทใส่แก้วเอ้ยเท
มีแก้วไหม
เหมือนคราวที่แล้วก็ยกกินแบบ
ไม่ได้เอาแก้วมา แก่เกิน
ลองเฉาะดิ
แก้ว อุ้ยฝีมือการเฉาะเว้ยโอ้เจ๋ง
กะลาดำแล้ว อืม
ไม่มีหลอดมาเจาะ
ชาวสวนมาเองครับ อืม นี่
เก่งจัง
เอาแบบว่าช้อนแหย่เข้าไปได้ด้วยเด้อ
โอ้โห
อืม
โอ้แข็งปัก
อุ้ยโอ้โห
แข็งโป๊ก อด
โป๊กเลย
ข้าวหนม
ต้องเอาไปทำมะพร้าวแก้วเหรอ
อันนี้มัน
เออ
หรือไม่ก็ไปทำขนมนะ
ขนม
แล้วมาเป็น
มันเป็นไอ้นี่ไง
นี่เป็นพวงไป
เอามาเท ลวงหมดแล้ว น้ำมีแค่นี้เหรอ หรือว่ามัน รูเล็ก
สวน กว้าง กว้างเกินก็ดูแลไม่ถึง โอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ย
เออ ได้น้ำเยอะ
เยอะอยู่นะ
กินไปก่อนเลย
ลูกนะ
ด้วยกันช่วยกันกินใช่ไหม
เอาไปอันนี้มีเผือกอ่ะเอาเผือกไปขูดใส่เผือกใส่น้ำตาล
คุกไม่มีที่ขูด
นี่ไงไปทำเลยเนี่ย
เหรอ
เออไปขูดเนี่ย
อร่อยเหรอ
อร่อยอร่อย
หวานนะ
หวานหอม
เหรอ
แต่ว่าเปลือกมันไอเนื้อมันหนาแล้วแค่นั้นเอง
เนื้อมันหนามันแก่แล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวไปทำขนมเลยเนี่ย
เราไปต้นไหนเอา
เอาก็ตัด
เพราะเนี่ยนะ เอาแก่ๆใช่ปะ
เมายัง
ก็เนื้อไปขูด
สาโทเมายัง
ไปทำขนม ใส่ถุงแจกกันไป
เห็นซูมดูข้างหลังเลยค่ะว่าเราอาเจี๊ยบมาอยู่ นี่ดูดิมาดูนี่ ดูค่ะว่าเราขนอะไรมาค่ะเพื่อนๆค่ะดูเลย <laughs> มาสวนนี่
พุทรา
มาค่ะเพื่อนๆ
ถึงตอนนี้การก่อสร้างสถานธรรมก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีจิตศรัทธาก็ร่วมบริจาคได้นะคะ ป้าทันก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนี้จนจบนะคะ โชคดีมีชัยทุกบ้านทุกช่องเร็วๆค่ะ สวัสดีค่ะ